สวัสดีจ้า มา มา มื้อนี้สิมาแจ่วปลากระป๋องสู่กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดง่ายๆ เมนูง่ายๆ เนาะ นี่ ใส่ปลากระป๋อง มื้อนี้ใส่ปลากระป๋องสองกระป๋องเลย หิวแฮงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกแล้วมาใหม่ๆ นี่ เอาลงไปตำ เอาใส่น้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดแข็งดอก เฮ็ดให้มันมีน้ำจักหน่อย จ้ำมันจะได้แซ่บๆ ตำปลาก่อนเลย ปลาแหลกแล้วเด้อจ้า เฮาก็มาปรุงเครื่องกันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาร้าจักหน่อย อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อ มันสิเค็มเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงนัว ผงนัวนี่ใส่หลายได้บ่เป็นหยัง พริกป่นพี่น้อง ฉบับง่ายๆ ใส่พริกป่น ใส่หอม แล้วก็ใส่ผักชีลาวเฮานี่ล่ะ มา ยั่วบัดนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้อง ใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟเลย จวด แซ่บๆ